สวัสดีค่ะ มาพบกับ FebuzxerCh นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Nakato Showdown กันนะคะ เกมนี้เป็นเกมที่ ออกเพิ่งออกมาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ออกตรงไหนวะ ก็ เป็นเกมที่มาจากทำมาจากชีวิตชีวิตจริงของพี่ Nakgamer นะคะ พี่นาเขาเป็นนัก cast เกมคนหนึ่งค่ะ ไม่เรียกว่านัก cast เกม เรียกแบบคนเล่นเกมคนหนึ่งค่ะ พี่เขาเคยกล่าวไว้นะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่เป็นคนที่แบบไม่ได้เล่นเกมเก่งอะไรมากค่ะ แบบที่ตอนแรกเป็นคนที่ชอบพี่เขาเป็นไอดอลมากเลย เพราะว่า นัดชอบในตัวพี่เขาตรงที่เขาแบบ เป็นคนเพราะเขาเล่นแอลด้วย อย่างแรกคือเสียงเคะมาก เสียงน่ารัก เสียงเพราะจริง แล้วก็ อะไรอ่ะ เป็นคนที่เล่นเกม แอล แอล League of Legends นะคะ เป็นคนที่แบบไม่ได้เล่น ไม่เล่นเกมเก่ง ไม่เล่นเกมเก่งแบบเทพอะไรอย่างงี้ แต่เขาแบบเล่นเกม เล่นเกมแบบมีน้ำใจในการเล่นเกมอะค่ะ ใช่ แล้วแบบเวลาดูคลิปของพี่เขา พี่เขาพูดเลยฮามากจริง ชอบ ก็เลยชอบ ก็ Nakato Showdown ค่ะ เขาเล่นเกมก็ มันเป็นเกมที่พัฒนามาจากคลิปของ ที ดี เอส ค่ะ คลิปการสนทนาของพี่นาคกับน้องคนหนึ่งนะคะ ที่มาทักว่า พี่นาคครับ พี่นาคครับเกมโปเกมอน วาย เนี่ย เล่นในเครื่อง เอ็น ดี เอส หรือว่าเล่นในคอมครับ นี่ก็ตอบไปว่า ที ดี เอส ครับ แล้วก็มันก็มีพัฒนาคลิปนี้ต่อยอดมาเรื่อยๆถึงคลิปที่สี่ แล้วมาก็ได้คุณชาตรีมาทำคลิปนี้ขึ้นนะคะ ก็มีเกมเลยทำให้เรามีเกมเล่นกัน เดี๋ยวนี้จะมาลอง cast ดูค่ะ อาจจะไม่เรียกว่า cast เรียกว่าเล่นให้ดูก็ได้ค่ะ เอาละกด Z มาสตาร์ท กด Z Z ก็บังคับก็ไม่ยากนะคะ ใช้ Z กับ X ยิงไม่ให้หมดเลย มาดิ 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 มา ปืนกลนะคะ มีสองข้าง อุ้ย ไททัน อีเด็กนี่ เอาต้นแบบมาจากเนลรอนนะคะ พี่นาคได้กล่าวไว้ พี่นาคครับ พี่นาคครับ พี่นาคอะไรเอาพี่นาคพี่นาคยิงให้หมด ค่อย พี่นาคกูหลอนแล้วเนี่ย สิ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 พี่นาคอะไร อยากร้องฟังไม่พูดจบอย่างนี้เนี่ย นี่ทำไมไททันมันหืดคือวะ เฮ้ยทำไมมันมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กดรัวๆเลยกูไม่หยุดเลยรัวๆเลย ปุ่ม Z กับ X พังขึ้นมานี่ชิบหายอะ ทำไมมันลอยขึ้นมาใกล้เรื่อยๆวะ บินมาจากฟ้าอีเด็กหัวชมพู เสียงคีย์บอร์ดดังต้องขอโทษขออภัยมาด้วย โดนแดก
Yes ครับ
สกอร์สามร้อยเจ็ดสิบแปด พระเจ้า อะไรอะ high score แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ พระเจ้า ทำไม่ถึงแน่เลยอะ แม่ง เอาไงดีวะ อย่าแซดสตาร์ท มีแค่คำว่าพี่นาครับใช่ปะ ถอยหลังได้ปะถอยหลังไม่ได้เลย เดินหน้าอย่างเดียว ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เด็กหัวชมพูตายเรียบ จุดนี้ถือว่า basic เจอไททันยักษ์เท่านั้นแหละค่ะเฮียเลยอะ แล้วตัวเดียวก็ได้นะ ยังไม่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  เสียงกดคีย์บอร์ดดังต้องขออนุญาตไว้ที่นี้นะ ตั้งใจกับการเล่นมากพูดเลย ไททันยักษ์อะทำไงถึงจะชนะไททันยักษ์วะ เด็กหานี่ ตั้งใจกับการเล่นสัสๆพูดเลย Z X Z X Z X เราเป็นอย่างประมาณ มีปืนกระบอกเดียว หลังๆทนไม่ไหวต้องสอง ขอสอง พี่นาคครับ พี่นาคครับพี่นาคครับพี่นาค ชนะแล้วค่ะ พี่นาค พี่นาคช่วยน้องด้วย พี่นาคโหดสัตว์ ปืนสองกระบอกเป่าหัวแบบเรียบนับกอง พี่นาคคะพี่นาค ห้าร้อยกว่าแล้วค่ะห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้ว high score แปดร้อยอ่ะ เราอยากรู้ว่าจะชนะเขาเปล่า ทำไมหลังๆมันเริ่มถึกขึ้นวะเหี้ย โอ้ยโดนเด็ก <laughs> แล้วก็หกร้อยอ่ะ โอ้ยเหนื่อยปวดนิ้ว เอาต่อดีกว่าต่อกันได้อีกสักรอบ รอบนี้แพ้นี่ ก็นะ แปดร้อยทำไมเอาชนะไม่ได้วะ แปดร้อยนี่ใครเล่นเนี่ยพี่นาคเล่นเองหรือเปล่า
พี่นาคครับพี่นาคครับ
เหนื่อย เมื่อยนิ้วเลยพูดเลย เกมนี้แนะนำให้ไปเล่นนะคะสนุกดีเกมคลายเครียดทำให้เครียดกว่าเดิม จำ พี่นาคครับ พี่นาคพี่นาคพี่นาค พี่นาคแล้วยังไง เมื่อยมือเดี๋ยว ปล่อยปล่อยหมด รัวแป้นรัวๆ แป้นเสียงดังเหี้ยพูดเลย พี่นาคครับพี่นาคพี่นาคพี่นาค เสียงมันไม่เหมือนเด็กเสียงมันสยองขวัญ สองร้อยแล้วค่ะสองร้อยแล้ว คลิปนี้ ซี ซี เอส เราถือว่าเบเบค่ะเมื่อกี้เราเจอหกร้อยมาเราจะชนะหกร้อยได้หรือเปล่าเราจะชนะแปดร้อยได้หรือเปล่า เจอไททันเข้าไปก็จอดแล้วค่ะเมื่อกี้ชนะไททันมันได้ไม่สุดยอดมาก ไททัน ขอโทษค่ะขออภัยที่เสียงดัง เกิดอาการตกใจชั่วครู่ เสียงทำไมแม่งแบบ ไปลาบให้หมดไปลาบให้หมด หลังๆแม่งมาเยอะมาก มันจะถึงมันไหมมันจะถึงเราไหมแล้วมันวิ่งเร็วขึ้นเพราะอะไรเพราะอะไรเธอจึงทิ้งฉันไปโดนแดกอีกแล้วค่ะ
ที ดี เอส ครับ
ที ดี เอส ครับ หกร้อยสิบหกค่ะ รู้สึกจะน้อยกว่าเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้ย 3DS ครับ เหนื่อย ปวดนิ้วดีเนี่ยพรุ่งนี้ไม่มีเรียน ค่ะก็ขอจบกับเกม Nakato Showdown เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มาลองเล่นกันให้ดู ถึงเกมว่าตัวเกมเป็นยังไงคะส่วนตัวก็ว่าเกมสนุกมาก ปวดนิ้วมาก พูดเลย ก็ขอขอบคุณคุณชาตรีนะคะ ที่สร้างเกมนี้มาให้ได้เราได้ลองเล่นกันเล่นฟรีนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของพี่นาคไว้ให้นะคะ ลิงก์คลิปของพี่นาคเลยว่าไปโหลดเล่นกันที่ไหน สำหรับวันนี้ก็ใครถูกใจหรือว่า อยากจะคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอขอบคุณที่มาดูคลิปนี้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ